สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ Nine of Cups Strength ยังไงแล้วชาวธาตุน้ำรักมั่นถือมั่นค่ะในตรงนี้ รักจริงค่ะ เปลี่ยนแปลงยากนะ Nine of Pentacles สามไม้ เจ็ดถ้วย คู่ที่โกรธกันจะกลับมาคืนดี return จะกลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ Eight of Cups The Moon ในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำเป็นคนมีเสน่ห์เนาะเป็นคนที่ถ้าใครได้คุยด้วย ถ้าใครได้คบด้วยเราจะรู้สึกผูกพันค่ะ เพียงแต่ว่าในบางครั้งในบางที ชาวธาตุน้ำไม่กล้าที่จะ พูดความจริงจากใจหรือว่าไม่กล้าเผยความในใจอะค่ะ The Empress จริงๆแล้วก็เป็นคน perfect คนหนึ่งเนาะเพียงแต่ว่าถ้าในเรื่องความรักแล้วอะบางครั้งบางทีก็พ่ายแพ้ให้กับใจตัวเองค่ะในตรงนี้ King of Pentacles นะ ความรักที่มั่นคงค่ะ บอกเลยว่าชาวธาตุน้ำในตอนนี้คุณจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้มากๆ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจใช่เลยสำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ เป็นความรักที่รอการเติมเต็ม เป็นความรักที่ชาวธาตุน้ำทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจเนาะ เป็นช่วงเวลาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักกับเขาคนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆขึ้น หรือมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะฟันฝ่าไปค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นิดนึง เป็นคนเอาแต่ใจนิดนึง แต่แบบอยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกอบอุ่นใจค่ะ ยังไงแล้วก็ยังไม่ได้คิดที่จะ เขาเรียกอะไร ยังไม่ได้คิดที่จะหนีหายไปไหนอะยังคง รัก ยังคงต้องการ ยังคงอยากอยู่ใกล้ๆค่ะ เขาเป็น safe zone ของคุณนะคะ ในตรงนี้นะ ในความรักในตอนนี้ค่ะ มันอาจจะนิ่ง มันอาจจะเหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาที่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ เลยทำให้อาจจะแบบว่ามีเวลาให้กันน้อยลงอะค่ะในช่วงนี้ หรืออีกในนึงค่ะ ชาวธาตุน้ำงานเข้างานเยอะเนาะ แล้วว่าอาจจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่เดินทางเยอะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเวลาให้กับคนรักค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงติดงานนั่นเองเนาะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เหมือนกับ คิดไปไกลอะวาดฝันวาดอนาคตไปไกลอะค่ะ มองไปถึงเรื่องการอยู่ด้วยกัน การที่จะ แต่งงานนะคะ มองไปถึงแบบเรื่องการสร้างครอบครัวเลย ในเดือนนี้ค่ะก็เป็นไปได้สูงมากๆเลยว่า คนรักจะให้โชคนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะหรือคนรักอาจจะมีของขวัญของกำนันมาให้ชาวธาตุน้ำค่ะเป็นของเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ พลังงานในตรงนี้บอกเลยว่า ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาใดๆอย่างที่มิกาบอกนะว่าถอนตัวถอนใจยากแล้วในตรงนี้รักเขาไปหมดหัวใจแล้วค่ะ เป็นช่วงเวลาที่รอเติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะโดยพลังงานแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำโชคดีในความรักเนาะได้เจอได้พบคนถูกใจมีความสุขในความรักค่ะแล้วก็บอกเลยว่าพลังงานตรงเนี้ยคู่ใดที่โกรธกันงอนให้กันหรือว่าห่างๆกันไปเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาคืนดี return กลับมาคุยกันใหม่มาพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่ค่ะ ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะรอวันสมหวังเนาะรอวันที่จะ จริงจังรอวันที่จะพิสูจน์ใจพิสูจน์รักค่ะยังไงแล้วบอกเลยคนนี้ถูกใจใช่เลยยังไงแล้วไปต่อความสัมพันธ์นี้แน่นอนค่ะอาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ก็มองว่ายังไปต่อกันได้อะเพราะว่ายังไงแล้วยังมีความเข้าใจกันอยู่ยังต่างคนต่างใจตรงกันอยู่อะค่ะในตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาใบแรกค่ะ2ดาบ7ดาบช่วงนี้ก็บอกเลยว่าสำหรับตัวเขาแล้วอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเนาะอาจจะเป็นเรื่องงานแล้วก็เป็นเรื่องของ ความมีเสน่ห์ของเขาด้วยในช่วงนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์เนาะและเป็นช่วงที่เขามีออร่าค่ะ3ถ้วยขึ้นมาเนาะ5ไม้ขึ้นมาอุปสรรคปัญหาที่จะพบจะเจอระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเจ้าแจ๊วุ่นวายกับเขาอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ไง ก็อาจจะแบบว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเนาะในตรงนี้ค่ะก็อาจจะเป็นปัญหาเป็นประเด็นกับชาวธาตุน้ำได้เนาะแต่มันไม่มีอะไรค่ะเพราะเขาไม่ได้เปิดใจนะในตรงนี้เขาก็ยังคง มั่นคงในความรักอยู่อะ แต่เพียงแต่ว่าณตอนเนี้ยเขาก็อาจจะติดงานงานยุ่งงานเยอะงานเข้ามีช่วงเวลาที่ต้องเดินทางเหมือนกันนะคะทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะ9ไม้นะคะ Queen of Cup เป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวค่ะแล้วปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนาะก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะ5เหรียญขึ้นมาเนาะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน มันก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ในบางครั้งบางเวลาเนาะ Temperance ยังต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ3ไม้ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะทนคิดถึงกันไม่ไหวแล้วค่ะถ้ามีปัญหามีประเด็นอะไรเขาก็ยังต้องการที่จะเคลียร์ใจยังไงแล้วเขายังต้องการชาวธาตุน้ำอยู่ในความสัมพันธ์นะ ค่ะก็บอกเลยเนื่องด้วยพลังงานของเขาแล้วนะตอนนี้เวลานี้เขามีเรื่องให้คิดเรื่องให้ตัดสินใจค่ะมองแล้วอาจจะเป็นเรื่องงานเป็นหลักเป็นเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่เนาะที่ต้องใช้เวลาไปกับการเดินทางทำงานหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะเหมือนกับมีโปรเจกต์ใหม่มีงานใหม่เข้ามาแล้วมันทำให้เขาอาจจะเครียดกดดันพอสมควรในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วคุณเป็นคนที่ถูกใจเป็นคนที่ตรงสเปคเขาเช่นกันและเขาก็ยังมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ค่ะระหว่างคุณกับเขาเนอะปัญหาประเด็นที่มันแบบ เกิดขึ้นได้บ่อยๆโกรธกันงอนกันบ่อยๆในเรื่องเดิมๆซ้ำๆมาในตรงนี้แบบคุณทั้งคู่ก็เหมือนกับ ยังปรับกันได้ไม่หมดอะเหมือนกับว่า ยังมีอีโก้กันอยู่อะค่ะยังมีเรื่องบางเรื่องบางอย่างที่คุณทั้งคู่ต้องปรับกันอยู่เนาะที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่อะค่ะในตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้กับชาวธาตุน้ำเนาะแต่ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมยังรักอยู่และยังต้องการไปต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะยังต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะ ยังไงแล้วคู่ที่โกรธกันจะได้กลับมาคุยจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะบอกเลยว่าพลังงานของเขาณตอนนี้เวลานี้ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลักเป็นส่วนใหญ่ จนทำให้ไม่มีเวลาให้กับชาวธาตุน้ำจะเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันในเรื่องการดูแล take care กันค่ะในช่วงเดือนนี้นะ โอเคค่ะมาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะในความสัมพันธ์นี้ Nine of Swords ค่ะ7เหรียญ The Star เขาหลงเสน่ห์คุณนะ ค่ะตอนแรกๆก็อาจจะเหมือนกับ อยากจีบท้าทายเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถของเขาเนาะแต่พอแบบได้คุยแล้วได้คบแล้วอะรู้สึกหลงรักรู้สึกผูกพันรู้สึกถูกชะตารู้สึกหลงเสน่ห์ชาวธาตุน้ำนะคะ5ดาบที่ผ่านมาคุณกับเขาก็ปรับตัวกันพอสมควรเนาะเพราะว่าเหมือนกับเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นนะคะชาวธาตุน้ำก็เป็นคนดื้อเงียบอยู่แล้วเป็นคนที่ เหมือนกับก็พอมีอีโก้พอสมควรเหมือนกันนะคะเขาก็มีอีโก้เช่นกันในตอนช่วงแรกก็อาจจะต้องปรับตัวเยอะหน่อยเนาะ Page of Pentacles แต่ยิ่งนานวันก็ยิ่งรู้สึกผูกพันยิ่งแบบ รักกันมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะในตรงนี้บอกเลยว่าเขารักคุณนะในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ มาดูกันค่ะว่าคู่ที่โกรธกันจะได้ return คืนดีกันไหมเอ่ย สี่ถ้วยโกรธกันงอนกันเนาะเหมือนตอนนี้เขางอนคุณมากๆ The Sun ค่ะ10ถ้วยค่ะแต่เดี๋ยว ช่วงนี้แหละสงกรานต์นี้แหละได้คืนดี return ได้ เขาเรียกปรับความเข้าใจกันเนาะ King of Swords ก็มีอีโก้กันทั้งคู่อะค่ะในตรงนี้เนาะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีอีโก้กันทั้งคู่มันก็เลยทำให้อาจจะแบบว่า งอนกันมากหน่อยแต่บอกเลยค่ะว่าไม่นานเดี๋ยวก็กลับมาเพราะว่าต่างฝ่ายต่างแบบ ในใจมันขาดกันไม่ได้หรอก สุดท้ายแล้วกลับมาคุยกันใหม่กลับมา return คืนดีกันค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment 2ดาบ The Chariot ค่ะ The Star 7ดาบ 5เหรียญ 7เหรียญ 2เหรียญ Eight of Pentacles และ 6 ดาบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วตัดสินใจที่จะไปต่อความสัมพันธ์เนาะเลือกแล้วว่าคือคุณเลือกแล้วว่าคือเขานะคะ แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ระหว่างคุณกับเขา อาจจะมีปัญหาเรื่องของเวลานะคะ ในตรงนี้เหมือนต่างฝ่ายต่างยุ่งต่างฝ่ายต่างติดเรื่องงานเนาะเพราะว่า The Chariot ขึ้นมาค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่มีปัญหาเรื่องการไม่มีเวลาให้กันแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะแบบใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเดินทางติดต่อประสานงานพวกนี้ค่ะ ทุ่มเทเวลาให้กับการงานสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะจนทำให้ไม่มีเวลาให้กันแล้วอาจจะเกิดประเด็นเกิดปัญหากันได้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ต้องห่างกันสักพักหนึ่งอะเนาะ ในตรงนี้ค่ะยังไงเรายังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ ถึงตัวห่างไกลแต่ว่าสุดท้ายแล้วมีการ contact ติดต่อกันนะคะ ทางโซเชียลในตรงนี้ไม่ได้แบบว่า ปล่อยใครปล่อยมันเนาะมันเหมือนกับว่ายังติดต่อยัง contact ยัง take care กันอยู่อะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่านั้นเองอะค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความว้าเหวความรู้สึกน้อยใจเนาะที่คนรักไม่มีเวลาให้อะค่ะในตรงนี้บางครั้งบางทีมีปัญหามีประเด็นกันก็เหมือนเก็บกลับมาทบทวนนะคะว่าจะไปต่อดีไหมกับความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายแล้วอะตัดใจไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าความรักมันเหนือสิ่งอื่นใดอะค่ะในตรงนี้เป็น infinity นะคะ2เหรียญตัดกันไม่ขาดค่ะสุดท้ายแล้วก็ ยังไงแล้วยังวนเวียนอยู่ข้างๆกันนี่แหละค่ะไม่ไปไหนไกลหรอก โกรธกันไปเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกลับมา return กันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ได้เสมอค่ะ Eight of Pentacles เข้ามาเนาะ เหมือนกับว่าพอสุดท้ายแล้วยังไงแล้วผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตช่วงเวลาที่มีปัญหามีประเด็นมีอุปสรรคเข้ามาช่วงนี้แล้วคุณกับเขาก็กลับมาได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้กลับมาทำความเข้าใจกันใหม่อะค่ะในตรงนี้ต้องใช้เวลานะคะก็บอกเลยค่ะว่าคู่ของชาวธาตุน้ำเนาะมีโอกาสค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะ โกรธกัน ไม่เข้าใจกันมีประเด็นกันแล้วก็เหมือนแบบโกรธกันบอกเลิกบอก move on กันไปบอกยุติความสัมพันธ์บอกห่างกันไปอะค่ะแต่สุดท้ายแล้วบอกเลยว่าตัดกันไม่ขาด กลับมา return คืนดีกลับมาประคับประคองกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะเพราะว่ายังไงแล้วใจรักใจผูกพันเนาะ มันก็มีบ้างที่เป็นช่วงเวลาที่อาจจะน้อยใจเนาะมันเหมือนกับว่า ไม่มีเวลาให้กันอะแล้วมันทำให้อีกฝ่ายนึงอะค่ะ มันเกิดความคิดความหวาดระแวงได้นะคะในตรงนี้ต้องคุยต้องเคลียร์ใจกันดีๆเนาะถ้ามันจะได้ห่างกันคู่ไหนที่ต้องแยกกันทำงานในตรงนี้ค่ะต้องคุยกันต้องเขาเรียกอะไร เชื่อใจกันให้มากพอจับมือกันให้แน่นพอค่ะเพื่อจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปเนาะ ขอพลังงานของไพ่หน่อยค่ะ ไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย3ใบค่ะ King of Swords 2ไม้ และ King of Cup ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไปต่อกันได้ยังคงที่จะเคลียร์ใจกันได้เนาะ ค่ะก็บอกเลยว่าด้วยพลังงานในตรงเนี้ยคุณก็เป็นคนจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์อยู่แล้วเนาะเพราะว่ายังไงแล้วเป็นคนคิดมากด้วยชาวธาตุน้ำเป็นคนคิดมากคิดเยอะบางครั้งบางทีค่ะเรื่องที่เกิดปัญหาเกิดประเด็นก็เพราะว่าคิดเยอะคิดมากเนาะมันมีความแบบ ไม่มั่นใจ กลัวค่ะกลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียใจเนาะแต่สุดท้ายแล้วบอกเลยว่า ยังไงแล้วคู่ของคุณมันยังไม่มีพลังงานของการ move on เนาะยังไงแล้วยังคงเคลียร์ใจกันได้ยังไปต่อกันได้ ยังต้องการกันและกันยังแบบ จิตใจยังผูกพันกันอยู่อะค่ะเหมือนกับว่าต่างคนต่างรักต่างคนต่างมีใจเนาะในตรงนี้ยังคุยกันได้ยังเคลียร์ใจกันได้ ยังสามารถเขาเรียกพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ค่ะ ยังสามารถสานต่อกันได้ไปต่อกันได้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อุปสรรคปัญหามีเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวมันก็หมดไปเนาะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ